สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเก็บถั่วไปตำถาดกันนะคะเพื่อนๆ โอ้ sorry เนี่ยถั่วมาแล้วค่ะ ไม่ได้เก็บมาสามวันแล้วค่ะเพื่อนๆเขาออกดอก เขาออกลูกยังสวยเลยค่ะ เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยออกลูกยังสวยเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บตำถาดกันนะคะ เนี่ย มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ฝั่งนี้ก็มีค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหม เต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ให้เจ้ตั้งกล้องก่อนนะ รู้สึกว่ากล้องขาเจ้ยังไม่ได้อะ <laughs> เจ้ตั้งกล้องขาไม่ได้ค่ะแล้วมาอยู่ตรงนี้กันดีกว่า มองเห็นไหมคะ นี่ <laughs> จะหลุดนะคะเพื่อนๆ แป๊บหนึ่ง นะ เห็นกันไหม เห็นกันไหม เจ๊ดึงมาให้ดู อันนี้เห็นป่ะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ข้างล่างก็มีนะคะ เนี่ย ข้างล่างก็มี ไปเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน อันนี้ก็ออกมาแล้วค่ะ แต่ว่าเขา เด็ดได้ไหม ตรงเนี้ย เด็ดได้ปะ ออกยัง ออกลูกยัง นี่ออกมาแล้วค่ะ นี่เด็ดไปเลยค่ะ จะไปตำถาดกัน ฮ่าเจ้เดินอย่าเดิน เดินเร็วไปใช่ไหม ฮู้ ตรงนี้ เต็มเลยค่ะ สามวันไม่ได้เก็บเห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหม เนี่ย เต็มเลย สามวันแล้วที่ไม่ได้เก็บ เดี๋ยวเจ๊ดึงอันนี้ มันสูงกว่านี้ ให้ไหม มา มาเด็ดกันค่ะ นี่นะคะ นี่ เต็มเลยค่ะ เจ๊จะตัดอันนี้ออกด้วย ตัดใบเขาออกด้วยนะคะเพื่อนๆ อย่าให้ใบเขาอยู่เยอะนะ ถ้าใบเขาอยู่เยอะเขาจะไปแย่งน้ำหล่อเลี้ยงผลน่ะ อืม ก็พยายามตัดใบเขาออกด้วย นะ ว่างๆก็มาตัดใบเขาออกนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีเนี่ย เต็มเลยค่ะ นี่ก็มี มองเห็นไหม มองเห็นไหมเอไม่แน่ใจเพื่อนๆมองเห็นปะ เอกลัวเพื่อนๆจะมองไม่เห็นกันนะคะ เต็มเลยค่ะ เต็ม นี่ตัดใบเขาออกด้วยนะคะเพื่อนๆถ้าทำเสร็จถ้าตัดเสร็จ ได้เยอะเลยค่ะเนี่ยวันนี้เกินกำแน่เลย สามวันมามาตัดทีเขาขึ้นกัน อันนี้ก็ยังมีอยู่ เนี่ยเดี๋ยวฝนตกมาปุ๊บเขาก็จะออกอีกนะคะเพื่อนๆฝนตกมา ก็จะมาออกอีกตรงนู้นเยอะเลย เนี่ยเห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยกำมันล่มเลย นะ ไปไหนต่อตัดตรงหน้าบ้านต่อไหม ตัดตรงนู้นไหม ตรงนู้นร้อน แป๊บนึงนะ กลัวเพื่อนๆเวียนหัว เข้าไปตัดตรงนี้หน่อยดีกว่ามะ ดอกไม้ก็เริ่มไอ้นี่แล้วค่ะ ตัดตรงนี้หน่อยมะ เขาไม่รู้เพื่อนๆเห็นป่ะ นี่ เห็นไหมเอ่ย อันนี้อยู่ติดกับบ้านเลยค่ะ เนี่ย นี่อยู่ติดกับบ้านเลยอันเนี้ย นี่สงสัยไม่ค่อยได้น้ำอ่ะ มันมีลูกแกลนด้วยนะ อันเนี้ย อันนี้มันมีลูกแกลนด้วยนะคะเพื่อนๆ เนี่ย ถ้าเขาออกอย่างนี้ตัดใบเขาออกนะคะ ตัดใบออกเพื่อที่ เพื่อที่เขาจะได้ไปหล่อเลี้ยง หล่อเลี้ยง เอ่อ หล่อเลี้ยงอะไรนะ หล่อเลี้ยงผลนะนะคะ ถ้าเราไม่ตัดใบออกอ่ะ เขาก็ไปหล่อเลี้ยงผล ไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ ถ้าเราตัดใบออกบ้าง เขาก็ไปหล่อเลี้ยงผลให้โต เพราะว่า เขาจะได้มีพื้นที่หล่อเลี้ยงให้โตอะไรประมาณนี้นะคะ นะ เดี๋ยวเราพักสักครู่ เดี๋ยวเราไปเก็บ เก็บอะไรนะ เก็บมะเขือเทศกับเก็บ เอ่อ แตงกวากันนะคะเพื่อนๆ พักสักครู่นะ มาต่อกันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาเด็ดพริกกันแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาเด็ดพริกกันไปตำดูสิ พริกรสชาติจะเป็นยังไงเนี่ย <laughs> เด็ดพริกกันเลย มีให้เด็ดแล้วก็ต้องเด็ดนะคะเพื่อนๆ ถ้าเขา ถ้าเขาเดี๋ยวเด็ดอันนี้ด้วย เด็ดแตงด้วย แตงก็เหมือนลุงนั้นเลย <laughs> แตง เหมือนลุงนั้นเลย <laughs> นะ นี่เดี๋ยวมาเด็ดกัน เนี่ย พริกเขาเริ่มออกแล้วค่ะเพื่อนๆ นะ เนี่ย อืม ก็ได้กินอยู่ นี่ นี่ก็มีนี่เห็นป่ะ เนี่ย แต่อันนี้ไม่ขึ้นเลยนะคะ เขาเรียกอะไรนะ มาทางนี้ดีกว่า เขาเรียกอะไรนะไม่ขึ้นอ่ะ ใบแมงลักเขาขึ้นแค่นี้ใบแมงลักเขาขึ้นแค่นี้ค่ะเพื่อนๆถ้าไม่เด็ดเดี๋ยวเขาก็สุกอ่ะก็เด็ดให้เขาโต เราจะได้ไม่ต้องแย่งน้ำ แย่ง พื้นที่ของ ที่เขาจะเกิดใหม่มาอะไรเงี้ย นะคะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเอา อันนั้นมา ก่อนนะคะ ให้ดูนี้ไปก่อนให้ดูนี้ไปก่อน ใส่แล้ว อันนี้ยังไม่หมดเนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นเปล่า เดี๋ยวไปเก็บ เนี่ยก็ขึ้นมาแล้วเนี่ยเห็นปะ ไม่แน่ใจว่าเห็นกันปะ อันนี้บังใช่ไหม เนี่ยเห็นไหมเนี่ย แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขึ้นมาเก็บแตงก่อน แตงโตแล้ว นี่แตง แตงก็โตเกือบจะ เกือบจะสุกแล้วไปกินตำถาดกันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็ไปตำถาดทานกัน นะ มานี่ต่อ มีอะไรอีกไหม นี่อันนี้เรามาเด็ดมะเขือเทศกันนะคะเพราะว่าเอลืมซื้อมะเขือเทศมาเอก็ มาเด็ดเนี่ย เด็ดมะเขือเทศไปตำนะคะ เอาเขาไปพวงหนึ่งพวงเขาใกล้จะสุกแล้วค่ะเพื่อนๆพอดีเอลืมซื้อมะเขือเทศมา เอ๊ก็เลยจะเด็ดอันนี้แหละไปตำ เนี่ย เด็ดยาวไปยาวไป เดี๋ยว อยู่ตรงไหนอ่ะ นี่ สด โอ้ยเกือบสะดุดเนาะ โอ้กว่าจะได้กินเนาะ เนี่ยค่ะ แตงกวา เด็ดแตงกวา เขามาเด็ดแตงกวา แล้วเขาจะตัดพวกใบพวกอะไรออกไม่ให้มัน ไม่ให้มัน ไม่ให้มันหล่อเลี้ยงให้มันไปหล่อเลี้ยงแต่ แต่อันนั้นนะ เราจะตัดใบออกให้มันไปหล่อเลี้ยงแต่ลูกไม่ให้หล่อเลี้ยงใบอ่ะ นะ นี่เอ๋ก็ปลูกแบบธรรมชาตินะคะเอ๋ไม่ได้แบบว่า ใส่อะไรมากมายนะคะเพื่อนๆ เอาแบบธรรมชาติล้วนๆไปเลย อ่าฮะ นะ นะ <laughs> ดูอันนี้ก่อนมาผักชีลาวเขาเดี๋ยวเขาจะมาทำคลิป เดี๋ยวไปดูผักชีลาวเขาเดี๋ยวเขาจะมาทำคลิปผักชีลาวต่างหากนะคะ เขาขอเด็ดตรงนี้แป๊บนึง เขามาแอบเด็ดตรงนี้เขาขี้เกียจเปลี่ยนกล้องให้เพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆจะเวียนหัว เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เนี่ยค่ะผักชีลาวโตแล้วค่ะ เนี่ยก็โตทานได้แล้วเนี่ยเห็นปะ เห็นปะคะเนี่ยก็โตทานได้แล้วจริงๆแล้วเอก็ตัดได้นะอีกประมาณสักห้าวันนะเดี๋ยวเอจะมาตัดเนี่ย นะคะผักชีลาวก็โตแล้วไปนะคะเดี๋ยวไปตำ เดี๋ยวไปดูนี่ ฮ่าฮ่าเขาล้างรถให้ลุงฮันเสร็จแล้วเขาก็มา ชวนเพื่อนๆเก็บผักตำถาดกัน นี่ถั่ว ถั่วฝักยาวเขายาวแล้วนี่ถั่วฝักยาวเมืองไทย จะได้กินแล้ว ถั่วฝักยาว จะได้กินแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ไง ก็ตัดมากองไว้รวมกันนะ มากองไว้ นี่ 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 ผัก อันนี้พริกเสียดายเนาะพริกแบบว่าเราปลูกแบบว่าพริกไม่เผ็ดอะค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเห็นไหม ผักที่เรา เก็บมาเดี๋ยวไปตำถาดกันนะคะเพื่อนๆพักสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราได้จัดเตรียมเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะมาต่อตำถาดกัน ก็เอ่อตำถาดเครื่องเคียงมีอะไรมั่งของเอ๋ก็ไข่มะตูมนะคะดูมะตูมแค่ไหนเขาไหลออกมาแล้ว มีกุ้งกุ้งเอ่อ กุ้งนะคะแล้วก็มีหูหมู นะ เสร็จแล้ว แล้วก็จะมีขนมจีนนะคะ แล้วก็นี่ส่วนผสมมีอะไรมั่งนะคะ มี ขิงกระชาย มะเขือจากสวนเราเองมะเขือเทศแล้วก็พริก แล้วก็กระเทียม อันนี้ถั่วจากสวนเราเองค่ะเนี่ย นะผักเครื่องเคียงก็มี นี่ผักชีลาว อ่าชะอมถั่วจากสวนพริกหวานจากสวน แล้วก็นี่ไงแตงกวาเหมือนลุงฮันจากสวนแล้วก็มีผักชีนะคะ อือหือแล้วทีนี้ก็เดี๋ยวจะเอาสตอไปโรยหน้านะคะมีสตอด้วยนะคะสตอแช่น้ำนะคะถ้าเขาเหี่ยวเดี๋ยวเอาไปโรยหน้า นะคะ โรยหน้าที่ถ้าเราตำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเอ ส่วนเครื่องปรุงต่างๆก็ไม่ได้มีอะไร มีน้ำมะขามปี๊บ เพื่อนๆคงสงสัยนะคะ เพื่อนๆที่มาดูใหม่ว่าน้ำมะขามปี๊บคืออะไร น้ำมะขามปี๊บคือน้ำตาลปี๊บกับน้ำมะขามเอาไปต้มรวมกัน แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยก็เป็นน้ำมะขามปี๊บค่ะ ใช้ทำผัดไทยใช้ทำอะไรได้ทุกอย่างเลยนะคะ มีกะปิแล้วก็มีผงชูรสแล้วก็มีน้ำปลานะคะ เพราะในนี้มันมีน้ำตาลอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบน้ำตาลก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำเดี๋ยวเอจะไปตำข้างล่างนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ใส่พริกลงไปนะคะ ใส่พริกใส่กระเทียม แล้วก็ใส่อันนี้ลงไป กระชายกับขิงลงไปนะคะ เพื่อนๆชอบเผ็ดก็ใส่ลงไปเยอะๆได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตำกันนะเราจะใส่น้ำตาลลงไปไม่ให้เขากระเด็นนะคะ เพื่อนๆ ใส่น้ำตาลกับชูรสลงไปไม่ให้เขากระเด็นนะ แล้วก็ตำเลยค่ะ มาตำกันเดี๋ยวเขาขอตำแป๊บนะ เดี๋ยวเขามา พอเขาเริ่มละเอียดแล้วนะคะ เพื่อนๆ จะใส่กะปิลงไป ใส่กะปินี่ตามใจเพื่อนๆเลยนะคะ ใส่กะปิลงไปละลายด้วยค่ะ เขาจะได้ balance กันนะคะใส่เสร็จเดี๋ยวขอตำถั่วแป๊บ ตำไปเอาถั่วไปตำนิดนึงนะคะ เอาถั่วลงไปคลุกๆหน่อยผ้ามาลองคลุกแป๊บก่อน ก็จะได้ไม่วิ่งนะคะ เอ็มแน่ใจเพื่อนๆมองเห็นป่ะคือเอก็แค่สับๆถั่วให้แตกแค่นั้นละค่ะ เอไม่ได้เอาละเอียดมากนะคะ เพราะเอไม่ชอบละเอียดมากค่ะเนี่ยค่ะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็ใส่ นี่ลงไปเลย อันนี้ส้มตำนี่จะเป็นส้มตำถาดสมุนไพรนะคะ เอก็จะใส่ นี่เลย มะเขือเทศในสวนพอดี พอดีเราเออ เราไม่ได้ไปตลาดนะคะเพื่อนๆเลยเอก็ลืมแบบว่า ลืมซื้อมาไว้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องใช้ มะเขือนี่บี้แป๊บหนึ่งนะ เอามะเขือเทศในสวนนี่แหละค่ะ เรามีแล้วเราก็ใช้ไปเลย เนี่ยบี้ก่อน ใส่หมดเลยค่ะ ใส่หมดเลย นะคะ เดี๋ยวขอบี้ก่อน นะคะ พอเราใส่เสร็จแล้วมาใส่น้ำมะขามปี๊บกันเลย เมื่อกี้เราได้ใส่ น้ำตาลไปแล้วนิดหน่อยเราใส่แค่นี้แหละนะคะเพื่อนๆ <laughs> อาเจลืมมะนาว อาเจว่ามีน้ำมะขามปี๊บแล้วอาเจก็ลืมมะนาว ใส่แค่สองช้อนก่อนเมื่อกี้เราใส่กะปิไปแล้วเดี๋ยวถ้าไม่อร่อยก็มาเติมใหม่ ใส่ชูรส แล้วก็อาเจจะบีบมะนาวใส่เราแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆพอดีอาเจหิวอาเจก็เลยรวนมากเลยค่ะ ล้างมะนาวแป๊บ ฮ่าฮ่า อาเจจะหั่นมะนาวเลยนะ มาเลยเจหั่นมะนาวแป๊บ มะนาวที่นี่ไม่มีลูกนะคะเอ้ยมะนาวที่นี่ไม่มีไม่มีเม็ดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อืม ลงไปเลยค่ะใครชอบเปลือกก็ใส่ไปทั้งเปลือกเลยค่ะถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เปลือกนะคะ นี่ ใส่แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเรามาตำกันนะคะเพื่อนๆ
Oh, it smells to fish.
นะคะเพื่อนๆเรามาตำกันลุงฮัน ลุงฮันแกบอกว่า ที่รัก กลิ่นอะไร เราบอกจุจุกลิ่นกะปิ <laughs> พอดีมันอยู่ที่สูงอะค่ะ เอตามไม่ค่อยถนัดนะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวมาชิมกัน อืม อร่อย พอดีเลย อร่อยมากเลย พอดีแล้วค่ะเพื่อนๆ เอ๊ะใส่น้ำปลาอีกนิดนึง พอ นะ ใส่น้ำปลาแค่นี้ค่ะ แล้วเอกก็จะคลุกแล้ว เนี่ยค่ะ นะคะ เนี่ย ตำสมุนไพรถาดอะ ตำถาดสมุนไพรนะคะเพื่อนๆ โอ้ อร่อยจัง อืม แป๊บนึงนะ เดี๋ยวมาตักใส่อันนี้กัน นะคะ ตักใส่จานกันเลยค่ะ ถาดที่เราเตรียมไว้แล้วอ่ะ นะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ไม่ใช่เส้นผมนะ มันเป็นแบบว่า เหมือน เส้นที่เราล้างอะไรนั่นน่ะ ฝอยอ่ะ เส้นฝอยที่เราล้างครกอ่ะ โอ้โห นี่เลยค่ะ มาเลย ทีนี้ ต้องเอาสตอมาโรยก่อนสิ สตอค่ะ โรยเข้าไป นี่ สตอ โรยไปเลยค่ะ นะ แล้วก็ เอาหูหมูโรยข้างๆเลยค่ะ หูหมู โอ้ เยอะมากเลย กุ้งค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เอไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเห็นปะ กุ้งค่ะ เอาลงมาอีกให้ใกล้ๆเลย กุ้ง อืม โค้งนะ นี่ นี่ มาเลยทีนี้ ไข่ค่ะ ไข่มะตูม มาเลยค่ะทีนี้ ขนมจีนข้างๆนะ เอาแบบ วันนี้ ขนมจีนจะใส่ไม่ได้ถ้าใส่น้ำส้มตำหายหมดเลยนะคะเพื่อนๆนะ ขนมจีน เห็นไหมคะ เพื่อนเห็นขนมจีนปะ เอ๊ะทำไมไม่เห็นนะ เออเอาอย่างนี้ นี่ ไป ไปกันยาวไปยาวไป เร็ว เดี๋ยวอาเจ ไปจับที่แป๊บนึงนะ เดี๋ยวอาเจมา เดี๋ยวไปออนสดกันนะคะเพื่อนๆทานออนสดกัน อาเจใช้กล้องหลังไง อาเจก็เลยไม่ค่อยถนัดนะ เนี่ย ตำถาด ตำถาดนะคะเพื่อนๆ รีวิวแป๊บนึง เนี่ย เพื่อนๆคะ เห็นไหมคะ ตำถาดอาเจอร่อยไหม นี่ ตำถาดสมุนไพรนะคะ เนี่ย ผักก็ผักในสวน ทุกอย่างของในสวนเราเองเลยค่ะ เกือบทุกอย่าง ผักเกือบทุกอย่าง สตอซื้อค่ะ ผักชะอมซื้อ อาเจ้จะรีวิวและอาเจ้จะถ่ายรูปนะคะ อืม <laughs> เพื่อนๆคงจะอิจฉาละสิ มาเลย เดี๋ยวเราไปออนสดกันนะคะ นะ ไปแล้ว ไปทานกันดีกว่า ขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ครัว ออลแลนด์ แดนหรรษา By Pink นะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนทานค่ะ สวัสดีค่ะ